อุ้ย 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 คุณ user ห้อยอีหลีเดียวบอกหึ เป็นกรดไหลย้อนทำแล้วดีขึ้นค่ะ กรดไหลย้อน คำว่าย้อนเนาะ ภาษาคำว่าย้อนเหมือนน้ำกำลังไหลมาเงี้ยนะไหลมาเนาะ แล้วเวลามีปลาตัวนี้มันก็สวนกระแสน้ำมันไหลเรียกว่าไหลย้อนปลาย้อนกระแสน้ำไหลมา โอเคไหม กรดไหลย้อน จริงๆมันไม่ใช่นี่ภาษาเขาภาษาเขาเนาะ ภาษาเรา มันแสบคอ แสบหน้าอก ร้อนทั้งร้อนทั้งแสบด้วย อีสานก็เอิ้นแสบบักโหก กินตำบักฮุงเผ็ดๆใส่ปลาแดกรดห้วยหายรดครับ หายทันทีรดแสบบักโหก โอเคไหม ไอ้นั่นคือเรื่องของการกินแต่ภาษาของลุงคือเสียงเคาะกิ้งของลุงเนี่ย นั่นนะครับจะมีผลมากๆในการที่จะช่วยให้ คำว่าอาการ แสบคอแสบหน้าอกแล้วก็ร้อนด้วยมันก็หายไปในบัดดลหายไปพร้อมๆกับการหายใจนี่นี่คือมหัศจรรย์พันลึกซึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวทางฝั่งคุณแน่นอนทางฝั่งคุณคุณต้องมีเชื้อ นะครับ คล้ายๆมันเป็นแม่เหล็ก นึกซะว่าลุงมันเป็นตัวแม่เหล็ก อยู่หรือมันเป็นเหล็ก ตัวแม่เหล็กมันก็ดูด เนี้ย โอเคไหมครับให้คิดให้คิดเป็นเรื่องของแม่เหล็กจะง่ายที่สุด มันดูดกันมันเข้าสู่กระแสของมันเองเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเอ้ยมาเจอบังเอิญบ้างอะไรก็ว่าสุดแต่แต่ความจริงลุงทำคลิปมันก็ standby อยู่แล้วแล้วแต่ใครจะเดินมาเจอแล้วเขาก็รับประโยชน์ไปอย่างทางฝั่งคุณก็ได้รับประโยชน์โดยชัดแจ้งโอเคยินดีด้วยครับที่ไม่ต้องไปกินทาฉีดอีกแล้วนะจ๊ะต่อไปแสบคอหายแสบแสบอกหายแสบจบข่าวครับท่าน